ข่าวดีประเทศอิตาลีเข้าหารือผู้บริหารกระทรวงแรงงานเกี่ยวกับการขยายตลาดแรงงานไทยไปทำงานที่อิตาลีในงานภาคการเกษตรและงานภาคบริการ ใครสนใจในข่าวนี้รับชมรายละเอียดกันได้ในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ข่าวนี้ผมเอามาจากเพจกรมการจัดหางานนะครับ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน ร่วมให้การต้อนรับทูตอิตาลีกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือทางด้านแรงงาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น.นายสมชายมรกตศรีวรรณผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน ร่วมให้การต้อนรับนายเปาโล ดิโอนิซี เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย ในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะและหารือเกี่ยวกับการขยายตลาดแรงงานไทยในอิตาลี โดยเฉพาะงานภาคการเกษตรและงานภาคบริการ โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนายไพโรจน์ โชติเกษียร ปลัดกระทรวงแรง พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ร่วมหารือณห้องจัตุมงคลชั้นหกกระทรวงแรงงาน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับแรงงานไทยที่สนใจไปทำงานในต่างประเทศ โดยเฉพาะหลายท่านที่สนใจไปทำงานในโซนประเทศแถบยุโรปนะครับ อิตาลีถือว่าเป็นประเทศที่น่าจะ หลายคนอยากจะไปทำงานเลยทีเดียวนะครับ และงานนี้ท่านทูตนะครับ อิตาลีได้เข้ามาพบด้วยตัวเองนะครับ และก็เป็นผู้เริ่มการเจรจาเกี่ยวกับการขยายตลาดแรงงานนะครับ เพื่อที่จะให้แรงงานไทยไปทำงานภาคเกษตรและงานภาคบริการที่อิตาลีนะครับ ยังไงอันนี้แค่จุดเริ่มต้นอยู่นะครับ เป็นแค่ระดับผู้บริหารคุยกัน เดี๋ยวเขาจะถูกส่งต่อไปให้ระดับผู้ปฏิบัติในการพูดคุยรายละเอียดในเรื่องของอ่าการ ส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิตาลีนะครับ ในเรื่องของภาคเกษตรและภาคบริการ ยังไงในอนาคตอันใกล้ผมหวังว่าทางกระทรวงแรงงานน่าจะมีข่าวความคืบหน้าในเรื่องตลาดแรงงานที่คนไทยจะสามารถไปทำงานที่อิตาลีได้นะครับ ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งโดยเฉพาะแรงงานภาคเกษตรเนาะ ใครที่สนใจจะไปทำงานต่างประเทศท่านก็จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้น วันนี้ก็มีข่าวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ จุดเริ่มต้นมันก็ยังดีกว่ายังไม่ได้เริ่มนะครับ หวังว่าจะได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ